ยายยาย
อะไรลูก
ทำไมคนเราต้องตักบาตรด้วยใจยาย
อ๋อเราต้องการทำบุญนะลูก
ยายยาย
อะไรเอก
แล้วทำไมคนเราต้องทำบุญด้วยใจยาย
อ๋อเวลาเราตายไปเราจะได้ขึ้นสวรรค์ไง
แล้วบนสวรรค์มีอะไรใจยาย
บนสวรรค์ก็มีเทวดาเจ้าเซอร์
แล้วเป็นเทวดามีเงินเดือนไหมจ๊ะยาย
อย่าสงสัยอะไรมากนักสิลูกเดี๋ยวจะตกนรกเอานะเป็นเทวดาน่ะไม่มีเงินเดือนหรอก
แล้วทำไมคนเราต้องตกนรกด้วยครับหลวงพ่อ
ก็คนเราถ้าทำบาปก็ต้องตกนรกถ้าทำบุญก็ได้ขึ้นสวรรค์
แล้วบาปกับบุญแตกต่างกันยังไงครับหลวงพ่อ
ฟังนะแล้วก็จำไว้ให้ดีด้วยถ้าบาปนี่ปากแบน บุญนี่ปากจู
อ๋อ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
มีอะไรสงสัยอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วครับ
ยายใส่บาตรได้แล้วยังลูก
ได้แล้วครับ
ไอ้เจ้าปัญหา ลูกอ่ะ ใส่บาตร
เจริญพรโยมนะ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ ไปช่วยเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านนะลูกนะ
ครับ
<coughs> แม่ ว่าบาปไปเขาก็ขยันนะแม่ โอ้ย ให้ตายทีนี้มันกินไว้ตั้งปีเท่าไหร่เนี่ยฮะ กูจะล้างจานไหนก่อนเนี่ยโอ้โห เหนื่อยก็เหนื่อยนี่นะเป็นผัวก็อย่างนี้แหละทำทุกอย่างว่างไม่ได้ว่างไม่ทำเออตาย แต่ว่าไปเขาก็เอาใจดีแล้วนะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนโอ้โหไม่ได้ล้างเลยสักใบหนึ่งเอาอย่างนี้แล้วกัน แก๊สมีไหม มีแล้ว นี่เขาแต่งตัวให้หลานยังไงเนี่ย เสร็จหรือยังเล่าแม่
เสร็จแล้วพ่อเว้ย ออกมาลูกออกมาเอามา เดี๋ยวให้ยายใส่เท้าแป๊บนึงลูกไปโรงเรียนวันนี้ดีใจเปิดเทอมด้วย เย้
จ๋า
จัดเสร็จยังพ่อมึง
โอ้เสร็จแล้วจ้ะแม่จ๋า
โอ้โหหวานเจียว
ไม่คิดว่าจะมีทีเด็ดอย่างนี้นี่
เมื่อคืนนี่สะใจ
เหรออันนั้นแค่ชุดเล็ก
ว้าวเดี๋ยวไปส่งหลานให้หน่อยนะ
ได้จ้ะ
แล้วกลับมาให้2 ดอก
โอ้โหกลับมาต้อง